เอา potato
มันฝรั่งนะคะ
เสียบเสียบเจาะเจาะ อีอย่างนี้
หู
หมุนได้
มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
มันใช่ไหมเนี่ย
ลองกัน
คิดว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ <laughs> แต่ว่า
ก็ต้องลองนะคะทุกคน
มาลองกันไป
First potato นะคะ อันนี้เราล้างหมดแล้วนะ แล้วก็ How to cut a potato
ตัดตรงกลางสิ
โอเค
หนูๆน้องๆอย่าใช้มีดนะคะ ถ้าไม่มีใครดู
Don't mess with me
โคตรเอียงอะอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมันเป็นหนึ่งในทักษะนะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เราจะมาตัดให้เป็นลูกเต๋านะคะ ซึ่งเราก็จะ
เราก็จะเห็น มั่วนะคะ
นี่คือหน้าของคนที่ตัด potato ไม่เป็นค่ะ
มือจะหลุดไหมเนี่ย
<laughs> โอเค แล้วก็
มั่วมั่ว นี่คือการตัด potato ครั้งแรกของน้อง
ไงต่ออ่ะ
ก็ตัดข้างๆออกสิ
โอเค Here
เออ แล้วก็ตัดสี่มุมออก
คือขอให้มันไม่เสียนะคะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นแม่ด่านะคะ ก็จบแหละ
มันใหญ่ไป
ฉันไม่ควรเข้าครัว โอเคไม่ได้ไป แล้วมันตัดตรงกลางมันก็ไม่เข้ากันด้วยล่ะ มันก็ไม่เท่ากันเสีย
เครียดแล้วเครียดแล้วถอดแว่นละ
ทำไงดี โอเค
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้มันใช้แค่ครึ่งอันใช่ป่ะเราก็จะเอาอันนี้มาตัด เอาอันนี้มาตัด อันนี้เดียว
คือของเธอมัน ใหญ่มากอะทุกคนดูดิ ดูดิ เทียบกับ potato นี่คือแบบเกือบเท่าครึ่ง potato อะ
งั้นตัดออกก็ได้ คลิปนี้จะใช้เวลาชั่วโมงนึงในการตัด potato นะคะ
ใช้ชั่วโมงนึงทุกอันอะ นี่คือการตัด potato นะคะ เพื่อที่จะเอา 3ชิ้น
โอเคปะ เอ้ย เอ้ยตัดนี่ก่อนเลย
เร็ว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 
เอ้ย สุดยอด
เฮ้ยได้ละได้ละ3 ลูก3ลูก
Amazing Tinkerbell โอเค
เฮ้ย อันนี้เก็บไว้ดี
Sorry sorry
เออ
sorry นะ เธอยัง
อันนี้เอาออกไปเกะกะวิดีโอ โอ้ อ่ะ กลัวละ กลัวละ
โอเค ตอนนี้นะเราก็จะเอามาติดอย่างนี้นะ เราจะใช้ อะไรวะ 3 อันนะคะหรือ2 โอเค ตอนนี้เราจะเสียบเข้าไปในอันแรกนะคะ
Toothpick นะคะ toothpick
Toothpick
ไม่ได้ใช้ pick ฟันอย่างเดียวนะคะ pick potato ก็ได้นะคะ
แล้วทำไม potato แข็งจัง
ไม่ต้องเอาเข้าไปลึกขนาดนั้นไหม
ไม่มันต้องโผล่มาไง
เถียงกับน้องไม่เคยชนะล่ะ
อย่างบริโอเค ได้ละโอเค ตอนนี้เราก็จะเอา เราจะเอามาอย่างนี้นะคะ ใช่ปะเออใช่ แล้วเราก็จะเอามาเสียบนะคะ แล้วปักเข้าไปเดี๋ยวง่ายปึ๊บ โอเค
อันนี้มันไม่ต้องโผล่นี่
พอ
มันต้องโผล่ทุกอันเหรอ
พอ
ไม่รู้ว่ามั่วเองนะ ถ้าไม่ work ก็ถ้าไม่ work เพราะทำผิดทุกคนก็ด่ามันในคอมเมนต์นะคะ
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ด่ากันนะทุกคนรักกัน
ทำไมมันถึงมา
potato ที่เหลือก็เดี๋ยวไปทำเฟรนช์ฟรายกินนะ
ทุกคน คือมันไม่ออกมาเว้ย
ก็แรงๆดิเว้ย
แรงแล้วนี่
เสียเวลาผู้ชม
เดี๋ยวเอาไปล้างเลยได้ไหมเนาะเอาละ
ไม่ต้องล้างเธอจะกินเหรอ
เอาละโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาอันนี้มาทิ่มตรงนี้นะ ตรงกลางของอันนี้ให้มันเฉียงทิ่มไปนะเอ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่
อยู่เฉยๆได้ไหม
งอถูกปะ
เหมือน robot เลย
โอเค ตอนนี้ทำอะไรต่อ
ที่จริงถ้าเฟรนช์ฟรายมันเสิร์ฟอย่างนี้ก็เท่ดีนะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะเอาตรงนี้ นี่ไงบอกแล้วว่ามันโผล่เนี่ยอย่าเถียง
เออเออรู้
โอเคมันจะเอ้าเราต้องเสียบอีกอันนึงใน potato ด้วยนะคะ เสียบเข้ามาเลย
มาเอาอันนี้ออกไหม
Sure โอเค เอาไป ตอนนี้นะคะ เวลาที่เรารอคอยกันนะคะ อันนี้มัน
มันจะหมุนไหม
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 หนึ่ง สอง
มันจะวางได้เหรอ
นั่นสิ
คือ
เดี๋ยว
<laughs>
หนึ่ง
มันต้องแบบ balance ดีๆ คือมัน เนี่ยดูดิ
ทุกคนคือเขาวางเฉียงนะ แต่ว่า
คือสองข้างมันไม่เท่ากันเว้ย สองข้างเนี่ยมันต้องเท่ากัน เพราะมันต้องแบบ balance กัน
โอเคเราก็จะปักอันนี้เข้ามานะ โอเคได้ละเท่าไหร่วะเท่า อันนี้มันออกมานิดนึงไง
You ลองก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยว I ลอง
โอเคครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม
มันคือข้างนั้นเหรอ
ใช่
โอเค
มันจะปล่อยนะ
มันไม่ได้ไหม ลองเอาเข้าไปตรงๆก่อน มันดูยิ่งไม่ได้นะ นี่คือความพยายามเหนือชั้นนะคะทุกคน ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย
มันทิ่ม
ได้เหรอ ไม่ใช่ มันทิ่มอยู่กับ potato
อีหยังเดี๋ยวลองอีกรอบนะ
อีสานมาแล้วนี่
คนเป็นคนอีสาน ใช่บอบ
อุ้ย เมื่อกี้เกือบได้แล้วปะหรือว่าไม่เกือบ
รอบสุดท้ายนะไม่งั้นเราจะให้พี่เราทำนะ โอเคเรากลับมากับพี่แล้วนะคะ
โอเคมา วิทยาศาสตร์นะมันแหลมเกินไปเว้ย เดี๋ยวลองดูก่อนรอบมันด้านนี้ใช่ปะ ใช่ไหมเนี่ย มันไปวิดีโอไหนละ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ ก็อยู่ที่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน
แป๊บนึงอันนี้มันอยู่ไหนนะ อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่แทงเข้าไปเลย
โอเคแป๊บนึงเรามีซีรีส์ทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยมันแหลมเกินไปเว้ยสาม
สองหนึ่ง อยู่ในบรรยากาศเงียบสงบนะคะ ทุกคนค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะแป๊บนึง
ทำไมเขาทำได้
มันไม่ตรงกันหรือเปล่าแป๊บนึง อันนี้
ชีวิตนี่มัน
โอเคทุกคน It's a fail โอเคไหมทำได้ไม่ได้ไม่รู้
fail
รู้แต่ไม่ทำแล้ว
หมดความพยายาม
โอเคค่ะ ไปกินเฟรนช์ฟรายกันค่ะ